เมาส์ที่ดีไซน์สำหรับคนมือเล็กและมือใหญ่ กับ Rapoo เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ เมาส์ Ergonomic ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีไซส์ให้เลือกถึง สอง ไซส์ คือไซส์คนมือใหญ่และมือเล็ก ตัวที่ผมได้มาก็คือไซส์สำหรับคนมือใหญ่นะครับ เชื่อมต่อได้ทั้งแบบบลูทูธหรือ dongle สองจุด สี่ จี สามารถเชื่อมต่อได้ถึง สี่ อุปกรณ์พร้อมกัน มี Hall Magnetic Induction ช่วยให้เลื่อนได้อย่างแม่นยำและราบลื่น เป็นตัวช่วยเลื่อนซ้ายขวาได้อย่างดี โดยปกติ Hall Magnetic ก็มีสำหรับรุ่นแพงๆเท่านั้นนะครับ แต่รุ่นนี้เขาใส่มาให้เลย สู้แบรนด์รุ่นพี่ได้สบาย ดี พี ไอ ปรับได้สูงสุดถึง สี่พัน ดี พี ไอ เป็นเมาส์ที่เสียงคลิกเงียบ ความจุแบตเตอรี่ แปดร้อย มิลลิแอมป์จะมี สอง รุ่นให้เลือกนะครับสำหรับคนมือใหญ่ก็คือ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ แอล และสำหรับคนมือเล็กคือ เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ mini ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี-C ในตัวกล่องก็จะแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับ dongle สองจุด สี่ จี สำรองอีก หนึ่ง ตัว สินค้ารับประกันถึง สอง ปี เท่าที่ลองใช้มาเมื่อเทียบกับ เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม ผมคิดว่า Rapoo เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ แอล จับถนัดมือกว่า ทั้งๆที่ขนาดเท่ากันเลย ตัว เอ็ม ที เจ็ดหกศูนย์ แอล เนี่ยจะน้ำหนักเบากว่า เวลาลากเมาส์ก็จะสะดวกกว่า ไม่เมื่อยมือ ถ้าเทียบกับแบรนด์ใหญ่ทรงนี้ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับ ใครสนใจผมปักพิกัดตะกร้าให้แล้วนะครับ และถ้าหากชอบ gadget ดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย